อ๋อเป็นสะเก็ดอ๋อแนะนำตัวก่อนใช่ไหม
อ่า
ชื่อปุ้มนะคะ ก็คือเป็นสะเก็ดเงินมาประมาณ 20 กว่าปีแล้ว ก็เริ่มกินไอตัวชา
สีมา
มา
กาแฟนาบี
ประมาณ แล้วก็กาแฟยังไม่ได้กิน
โกโก้
โกโก้ยังไม่ได้กินกินแค่ชาเฉยๆค่ะแค่เดียวแล้วก็คืออาการมันก็เลยเริ่มดีขึ้นแค่นั้นแหละ
ชาเลยนะตัวเดียว เริ่มดีขึ้นมันเป็นไงพี่สะเก็ดเงินที่มันดีขึ้นเมื่อก่อนมันเป็นยังไงพี่
ก็คือ มันก็เป็นตัว มันก็แดงขึ้นนะคะแต่
เป็นจุดแดงไงใช่ไหม
เป็นจุดแดง
ใช่
เป็นขุยด้วยไหม
นี่นะ
เป็นขุยด้วยค่ะ
ขุยร่วงด้วย
ค่ะ
อ๋อตามหัวก็เป็นเนี่ยนะ
อ๋อ
จ้ะ
เป็นทั้งตัว
อ๋
โอเค
เนี่ยลูก
อพี่ดูหน้าได้
ก็ไม่นานเท่าไหร่อะค่ะ
โอ
ไม่นานประมาณ
้
ก็แค่ประมาณ
สองอาทิตย์
สี่ ประ
อ๋อนี่พี่เดียว
มาณเดือนเดียวอะค่ะ
มาหนึ่งเดือน
พี่เขาอนุญาตให้เราดู
คือดีขึ้น
เอาเดี๋ยวดูที่แขนแล้วกันจะดูน่ารักดี
ขึ้นแบบ
ตอนนั้นมันคำว่าเอาถ้ามันดีขึ้นเนี่ยถ้าพิษเป็นเปอร์เซ็นต์จากตอนที่เป็น 100% นะ
ค่ะ
ที่เป็น 100% มันเหลือเท่าไหร่พี่ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่
ก็น่าจะอยู่ประมาณ 50% ค่ะ
อ๋อ
หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ดีขึ้นครึ่งหนึ่งจากการทานมานานแค่ไหน
ก็ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือน
1 เดือนเองไง
ใช่ค่ะหนึ่งเดือน
เป็นมากี่ปี
20 ปี
20 ปีตอนนี้หายไป
20 ปี
50% จากการกินชาสีมานะยืนยันนะ
หนึ่ง
ค่ะ
ห่อแบบไหนชาสีมา
เดือน
ไอ้สี
ห่อแบบไหนฮะห่อแบบไหนฮะชาสีมาจริงเปล่ายืนยันเลยห่อแบบไหนฮะชาสีมา
เขียวอะเขียวเขียว
จริงเปล่าเนี่ยต้องยืนยันนะชาสีมาเนี่ยเอาห่อแบบไหน
สีเขียวสีเขียว
นี่ นี่อย่างนี้ใช่พี่ใช้ตัวนี้ป่ะ
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะ
นี่นะนี่ ถือเลยพี่ใช่ไหมยืนยันเลยพี่ นี่นะห่อนี่นะโอ้โหนี่นะเดือนเดียวนะที่กินยังไงผสม
ก็ผสมไอ้พ่อเขาบอกอะ
ไอ้กี่ซองต่อวัน
ก็ซองเดียวต่อวันแต่ว่าไม่ได้กิน
ซองเดียว
ซองเดียว
แต่ไม่ได้กินทุกวันนะ
ไม่ทุกวันด้วยนะ ไม่ทุกวันหาย
ถ้าพี่
50% นะ
ค่ะ
ขึ้นนี่แบบ
ไม่ก็คือมันแค่แบบทุเลาขึ้นอะไรประมาณนี้
ต้องกินเยอะกว่านี้
เราก็ไม่
อย่างนี้พี่ต้อง3 ถึง
เรายังไม่ได้กิน
4ซองต่อไอ้ซอง 3 ถึง
เราไม่ได้กินทุกวันไงแต่อันนี้คือเรายังไม่ได้
5ซอง โอ้โห
โอ้นี่ขนาดว่ากินไม่ทุกวัน
การันตีขนาดนั้นแต่คือแค่ว่า ไม่น่าจะมีตัวส่วนร่วมหรือเปล่า
โอ
เพราะได้
้
กินอยู่
โอ้แต่ไม่เคยดีขนาดนี้มาก่อน
ค่ะก็
โอ้โหสุดยอดครับ ยืนยันชื่ออีกที
ปุ้มค่ะ
พี่ปุ้มมาพี่ปุ้มนะฮะ
จริงจริง
สุภัสราค่ะ
พี่เขาอย่างเป็นความลับไว้ก่อน